สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับคุณเอ๋ขายของดีและอร่อยนะครับผม
สวัสดี
วันนี้มากับด้วยสามเมนูแต่ก่อนที่จะทำผมบอกก่อนเลยของดีคุณเอ๋ต่อโปรนะครับผมคุณเอ๋ต่อโปรซื้อห้าได้ถึงหกเหมือนเดิมนะครับผมมาดูตัวนี้เลยที่เราจะทำกันวันนี้มีกะเพรามีพะโล้นะครับผมมาดูเลย ตัวนี้เลยครับผม หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งกิโลนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อห้าได้ถึงหกนะครับผมในราคาเก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทครับผมมาดูตัวนี้ครับผมตัวนี้สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับผมหนึ่งขวดในราคาเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมซื้อห้าได้ถึงหกเหมือนกันครับผมซื้อห้าได้ถึงหกในราคาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผมแล้วก็มาตัวนี้เลยที่เราทำอีกทีอันนึงก็คือตัวนี้เป็นซอสพะโล้นะครับผมเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมตัวนี้เก้าสิบเก้าบาทก็ซื้อห้าได้ถึงหกเหมือนกันนะครับผมในราคาสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับผม แต่ต่อมีโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือซื้อ ผมซื้อน้ำซอสกะเพราก็เอ่อเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมซื้อน้ำซอสพะโล้เก้าสิบเก้าบาทนะครับผมสองขวดในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับผมได้ไปถึงสามขวดนะครับผมน้ำซอสเย็นตาโฟเราให้ไปอีกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งขวดนะครับผมซื้อสองได้ถึงสามในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับผมโอเควันนี้มาเลยครับผมวันนี้มาเมนูแรกมีเมนูอะไรบ้างลุงสามเมนูวันนี้
สามเมนูนะครับจะมี
สามเมนูนี้มีเมนูอะไรบ้าง
เอ่อเมนูนี้จะเป็นผัดกะเพราเครื่องในไก่
นี่นะครับผมกะเพราเครื่องในไก่จะเป็นชุดนี้เลย
ครับกะเพราเครื่องในไก่ครับ
ง่ายๆเลยจะไม่มีอะไรมีเครื่องในไก่มีกะเพราแล้วก็มีพริกเลยนิดหน่อยนะครับผมต่อมา
ครับ เมนูที่สองนะครับจะเป็นพะโล้พะโล้ไก่แล้วกันเพราะว่ามันมีหลายชิ้นส่วนมีข้อไก่มีเลือดไก่อ่า
อ่า พะโล้ไก่มีทั้งข้อมีทั้งเลือดแล้วก็ตัวไก่มีตับมีเครื่องในด้วยนะครับผมเมนูที่สามครับผม
มีตับ อ่า ใช่ครับ เอ่อจะเป็นเอ่อ มะเขือยาวชุบแป้งทอด
อ๋อเป็นเมนูทอดนะครับผมแล้วก็เราจะหมักซอสน้ำซอสของ
ครับ ใช่
กะเพราของคุณเอ๋นะครับ
กินเนื้อมาเยอะแล้วก็
อ่าโอเคหมักหมักน้ำซอสด้วยเอ่อมะเขือยาวผัดน้ำซอสแล้วก็ชุบแป้งทอด
ครับ
อ่าโอเคมาเมนูแรกเลยทำอะไรดี
เราเอาพะโล้ก่อนเนาะเพราะว่า
อ่าพะโล้
มันต้องใช้เวลานิดนึง
ใช้เวลานิดนึงเพราะว่าให้เข้าเนื้อนิดโอเค เปิดเตานะให้น้ำน้ำน้ำหนึ่งลิตรนะใส่น้ำไปได้หนึ่งลิตรเลยอ่าต่อด้วยน้ำซอสนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดดูให้นี่น้ำหนึ่งลิตรต่อน้ำซอสหนึ่งขวดเอาง่ายๆน้ำหนึ่งลิตรต่อน้ำซอสพะโล้หนึ่งขวดเดี๋ยวเราจะแกะเลยข้างในมันจะมี ซีลไว้ให้อย่างดีแล้วเราก็ใช้ถ้าจะใช้หนึ่งขวดทีเดียวหมดก็โอเคเราก็ไม่ต้องใส่ฝาเราก็ใส่นี่ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอยู่
ครับผมนี่เลยอ่า ครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันคนนิดหน่อยว่าง่ายๆ เดี๋ยวใส่นี่ไปเลยลุงเดี๋ยวมันจะร้อนไปเลยใส่เครื่องใส่อะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวน้ำซอสเนี่ยเราเข้าถึงละเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็อันนี้เราเข้าเป็นพวกเกี่ยวกับข้อไก่แล้วก็เป็นเครื่องในอะไรต่ออะไรของไก่นะครับผมชิ้นส่วนของไก่ลงไปเลย ครับอันนี้ก็เป็นพวก ไข่อ่อนแล้วก็
ตับ
ตับ
ครับ
เลือดตามด้วยเลือด ล้นๆไปเลยอ่ะเยอะ จุกๆกันเลยกินทั้งครอบครัวครับผม ปิดฝาไปครับผม
อ่าระหว่างรอนะครับระหว่างรอพะโล้
ครับ ระหว่างรอเมนูแรกนะพะโล้นะเพราะเราต้องตุ๋นไว้เรื่อยๆนะ
เราจะ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต่อด้วยเมนูอะไรดี
ผัดกะเพราเครื่องในไก่
ผัดกะเพราไปเลยเครื่องในไก่
ครับ
วันนี้พ่อครัวหรือแม่ครัวจะทำเอา
ตอนนี้ต้องใส่น้ำมันเพราะมันเป็นเอกเครื่องในไก่
อ๋อมันจะไม่ถ้าเป็นมันไม่มีเนื้อสัตว์มันไม่ได้เป็นตัวเนื้อใช่ไหมเป็นเครื่องในก็ใส่น้ำนิดหน่อยน้ำมันเนี้ย พอพอให้ไม่ติดกระทะ
คือมันเอไม่คาวอะค่ะ แล้วอย่าเพิ่งคนนะมันจะคาว
มีสูตรด้วยนะเนี่ยมีแบบไม่ต้องคนใช่ไหมเดี๋ยวคาวมีสูตรมีสูตรโอ้ยวันนี้แม่ครัวทำเองเลยเหรอ กิ้งไปกิ้งมาหน่อยให้พอสุกนะ ใส่มะกรูดกับพริกก่อนเลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่า
ให้บอกให้ใบมะกรูดมันมีออก
ใช่ใช่
โอเคตามนั้นเลยมะกรูดพริก สวยงามให้มันแบบว่ากลิ่นมันออก
คาวไม่คาวใช่
ดับคาวด้วย
อ่า
ได้ยัง
ได้เลยช้อนครึ่ง
เนี่ยสักช้อน
ช้อนครึ่ง
ช้อนหนึ่ง ใส่ นิดนึงโอเคสวยงาม น้ำซอสตรงนี้น้ำซอสอเนกประสงค์น้ำซอสของคุณเอ๋น้ำซอสอเนกประสงค์ ทำเมนูอะไรก็อร่อย ฉุน ขึ้นเลยขึ้นจมูกเลย
กะเพราใส่เลย
ครับผมกะเพราเลยเหรอเอากะเพราตามไป หอมมากวันนี้แม่ครัวทำลงมือเองเลยแม่ครัว เดี๋ยวจะลงจานแบบว่าพออันนี้เราจัดจานไว้เฉพาะว่า หนึ่งท่านแต่ว่าจริงๆเราทำได้หลายตัวนี้คือกินได้เยอะมาก มากกว่าหนึ่งท่านอ่ะว่าง่ายๆสามคนยังกินได้เลย เอสวยงามเลยที่เหลือไปลงนู่นเลยอ้าอุ้ยมาร้อนมาตรงนี้นะครับ เมนูที่สองครับผม
เมนูนี้จะเป็นเอ่อมะเขือยาว
ไม่ติด เป็นตามให้หน่อย
ชุบแป้งทอดนะครับ
ใครก็ได้ที่ใช้อันนี้เป็น
เรา ใส่แป้งนะครับแล้วก็ตามด้วยซอสกะเพราคุณเอ๋นะครับ ใส่ประมาณสักสองช้อนนะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากัน อ่าครับ ได้ที่ตอนนี้ใส่ไข่ไปด้วยลูกหนึ่ง
คนให้เข้ากันเนี่ยลุงนะ
ครับคนให้เข้ากันครับ
ตีแล้วคนให้เข้ากันเดี๋ยวเราจะได้เอาไอ้ มะเขือยาวลงไปชุบใช่ไหม
อันนี้ก็คือ
มะเขือยาวที่เราปอกแล้วหั่น
ใช่ครับเอ่อเป็น
เป็นแบบว่าซอยซอยซอยเป็น
แฉกแฉกชีสนะ
แฉกๆ ครับผม ง่ายๆแค่เอาน้ำซอสแล้วก็มาผสมเล็กน้อย ตามชอบ ขณะนี้ขณะนี้เราก็ตั้งตั้งน้ำมันไว้
รอน้ำมันเดือด เอ่อ ครับรอน้ำมันเดือด
พอน้ำมันพอร้อนให้ร้อนได้ที่เดี๋ยวเราจะเอา มะเขือลงไปนะ อ่าสองลงไปเลยนี่นี่นี่ทำให้ดูนี่ ไง สวยงามไหมล่ะ ไปรอพักไว้น้ำมันไว้ ได้แล้วเหรอ อ่า โอเค มา
นี่เรา
มาดูเดี๋ยวเรามาดูดิมาเปิดดูดิพะโล้เราเป็นไงบ้าง เออ เป็นไง
อืม
โอ้ยเดือดบุ๊บบับบุ๊บบับเลยเป็นไงด้านล่างเป็นไงเดี๋ยวขอดูหน่อย เข้าเนื้อไหมเนี่ยสีเข้า เข้าไปในเนื้อไก่ข้อไก่
ใช่เพราะเราตุ๋นมาแล้วข้อไก่
อ่าไวมันเข้าไวไงเพราะว่าน้ำซอ
ด้วย
เอา
สมันเข้มข้น แล้วเข้าเนื้อไวพวกเนื้อหรือว่าไก่หรือว่าอะไรพวกเนี้ยที่ว่าเป็น เข้าไวน้ำซอส มาเดี๋ยวเราจะตัก ได้ที่แล้วแหละเนี่ยอันนี้ได้ที่แล้วถ้ามีเวลาก็เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะแต่วันนี้เราโอเคได้ที่แล้ว
แต่โอ้
ได้ที่ นี่ มีทั้งข้อมีทั้ง ตับมีเครื่องในมีเลือดมีเอ่อไข่อ่อน เราทำ พะโล้ทำนั้นเป็นไข่ต้มไข่อะไรเงี้ยเราใส่ไข่อ่อน ทำได้เยอะมากไม่ถึงสามร้อยบาทผมบอกได้เลยใช้ เหมาะกับเอ่อ ถ้าว่าเราไม่ต้องใช้เอ่อพริกกระเทียมพริกไทยหรือว่าอะไรเลย นะสามเกลออยู่ในนี้หมดแล้ว
เครื่อง เครื่องเทศต่างๆไม่ต้องไม่ต้องเลยครับ
เครื่องเทศไม่ต้องใช้ครับผมไม่ต้องปรุงเพิ่มรสชาติกำลังดีพอดีเลย
ครับ
เพราะว่าใช้ตามที่เราเนี่ยใช้ตามสูตรเลยคือว่าอ่า เนื้อสัตว์หนึ่งขีดต่อน้ำซอสหนึ่งหนึ่งช้อนแต่เข้มข้นมาก แล้วแต่ลองไปไปไปปรับใช้กันดูแต่วันนี้เราขอลาเพียงนี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับผมพรุ่งนี้กลับมาพบกันอีกนะครับผมน้ำคุณเอ๋ขายของดีอร่อยแล้วประมาณสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงนะครับผมเจอกันได้ตลอดนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ